สวัสดีครับสำหรับศึกฟุตบอลในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นี้ มันก็ได้เดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลังจากจบฤดูกาลมันก็จะมีนักเตะระดับโลกมากมายที่หมดสัญญาลง ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับห้าโคตรนักเตะแนวรุกที่จะหมดสัญญาลงหลังจากจบฤดูกาลนี้ โดยทุกคนนั้นจะเป็นนักเตะที่อยู่ในกฎบอสแมนและสามารถเซ็นสัญญากับทีมอื่นได้ในทันที ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกมแหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะแนวรุกฟรีเอเย่นต์คนแรกได้แก่ มาโก อาเซนซิโอ แนวรุกทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด โดยสำหรับมาโก อาเซนซิโอ ตลอดเจ็ดฤดูกาลที่เขาลงเล่นในสีเสื้อทัพราชันชุดขาว อาเซนซิโอนั้นคือหนึ่งในแข้งคนสำคัญที่ช่วยให้เรอัลมาดริดผงาดคว้าแชมป์ไปมากถึง สิบสี่ รายการ ซึ่งมันยังเป็นการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง สาม สมัยอีกด้วย และถึงแม้ว่าในช่วงหลังมานี้อาเซนซิโอมักจะไม่ค่อยได้ลงสนามในฐานะนักเตะตัวจริงให้กับมาดริด แต่ทว่ายามที่เขาลงสนามอาเซนซิโอมักจะยิงประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีมได้อยู่เสมอ โดยในฤดูกาลปัจจุบันนี้มาโกอาเซนซิโอนั้นลงสนามให้กับมาดริดไปแล้ว สี่สิบสอง นัดซัดไปได้ สิบเอ็ด ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ นักเตะแนวรุกฟรีเอเย่นต์คนที่สองได้แก่ มาคัตตูลาม กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรโบรุสเซียมึนเช่นกัดบัก โดยในรายของมาคัตตูลาม นี่คือหนึ่งในกองหน้าที่เนื้อหอมที่สุดในทวีปยุโรป หลังจากที่เขานั้นโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับกัดบัก ด้วยการลงสนาม สามสิบ นัดซัดไปได้ถึง สิบหก ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ และยังก้าวขึ้นไปติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ไปแล้วถึง สิบ นัดด้วยกันซึ่งในเวลานี้มาคัตตูลามนั้นมีค่าตัวโดยประมาณอยู่ที่ สามจุดสอง ล้านยูโร และหลังจากที่สัญญาเขาหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ ชื่อของมาคัตตูลามจะกลายเป็นชื่อของกองหน้าที่ทีมใหญ่ในยุโรปรุมแย่งตัวกันอย่างแน่นอน นักเตะแนวรุกฟรีเอเย่นต์คนที่สามได้แก่ โรแบร์โต้ ฟีร์มิโน่ กองหน้าทีมชาติบราซิลวัย สามสิบเอ็ด ปีจากสโมสรลิเวอร์พูล โดยมันเป็นที่แน่นอนแล้วว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ โรแบร์โต้ ฟีร์มิโน่นั้นจะทำการโบกมือลาทัพหงส์แดงลิเวอร์พูล และปิดฉากความยอดเยี่ยมตลอด แปด ปีณถิ่นแอนฟิลด์ลงที่นี่ ซึ่งสถานีต่อไปของฟีร์มิโน่นั้นมันยังไม่เป็นที่ยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็มีข่าวเข้าไปพัวพันกับทีมทั้งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันรวมไปถึงในลีกตุรกีด้วย โดยตลอดแปดฤดูกาลในสีเสื้อลิเวอร์พูล โรแบร์โต้ ฟีร์มิโน่นั้นลงสนามไปทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบ นัด ยิงไปได้ หนึ่งร้อยเก้า ประตูกับอีก เจ็ดสิบสอง แอสซิสต์ พอกับพาลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์ไปได้ เจ็ด รายการ นักเตะแนวรุกฟรีเอเย่นต์คนที่สี่ได้แก่ คาริม เบนเซม่า กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย สามสิบห้า ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด โดยสำหรับคาริม เบนเซม่า เขาคือกองหน้าคนสำคัญที่เรอัลมาดริดนั้นขาดไปไม่ได้ แต่ทว่าในเวลานี้สัญญาของเบนเซม่านั้นกำลังจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ ซึ่งโดยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมันไม่มีทางเลยที่มาดริดจะยอมปล่อยตัวเขาออกจากทีม แต่ว่าเรื่องของค่าเหนื่อยนั้นทางราชาชุดขาวก็คงจะต้องจ่ายให้สมน้ำสมเนื้อกับฝีเท้าของเบนเซม่าเช่นกัน ซึ่งในฤดูกาลนี้คาริม เบนเซม่านั้นลงสนามให้กับมาดริดไปแล้ว สามสิบเจ็ด นัด ยิงไปได้ถึง ยี่สิบเก้า ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ พอมาช่วยให้มาดริดเข้าชิงในศึกโคปาเดลเรย์และทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และแล้วก็มาถึงนักเตะแนวรุกฟรีเอเย่นต์คนที่ ห้า ได้แก่ ลิโอเนล เมสซี่ แนวรุกซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาวัย สามสิบห้า ปี จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง โดยสำหรับลิโอเนล เมสซี่ต้องบอกว่ามันมีสิทธิ์สูงมากๆ ที่หลังจากจบฤดูกาลนี้เขาจะย้ายออกจากเปแอสเช เพราะว่าในช่วงหลังมานี้เมสซี่นั้นมักจะโดนแฟนบอลเปแอสเชรุมโห่ใส่อย่างหนัก ซึ่งสถานีต่อไปของเขามันก็มีสิทธิ์สูงที่จะเป็นบาร์เซโลนาที่ในเวลานี้กำลังพยายามอย่างหนักที่จะพาตำนานของพวกเขาอย่างลิโอเนล เมสซี่กลับบ้าน โดยในฤดูกาลนี้เมสซี่นั้นลงสนามให้กับเปแอสเชไปแล้ว สามสิบหก นัดซัดไปได้ถึง ยี่สิบ ประตูกับอีก สิบเก้า แอสซิสต์